ผู้สูงอายุฟังข่าวดี รัฐบาลช่วยเหลือรายละ สี่หมื่น บาททั่วประเทศนะครับ เงินอะไรได้ทุกคนหรือไม่ ใครอยากได้รีบฟังด่วนครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารมาตรการช่วยเหลือผู้สูงอายุ ล่าสุดประจำวันนี้นะครับ สำหรับข้อมูลข่าวสารที่ลุงพันธ์จะนำมาแจ้งในวันนี้ เป็นข้อมูลข่าวสารเรื่องเงินช่วยเหลือในโครงการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้สูงอายุจากพม.นะครับ ได้รายละ สี่หมื่น บาทครับ ก็คือตอนนี้นะครับทางรัฐบาลโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.เขาได้ทำโครงการซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุ เพื่อความปลอดภัยและยกระดับคุณภาพชีวิตโดยผู้สูงอายุจะได้รับค่าใช้จ่ายในโครงการ ปรับสภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกให้เหมาะสมและปลอดภัย ในอัตราเหมาจ่ายหลังละไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับ โดยค่าปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย รวมถึงค่าบริหารจัดการและตอบแทนครับ สำหรับผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ยื่นรับเงินช่วยเหลือค่าซ่อมแซมบ้าน สี่หมื่น บาทในครั้งนี้ จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและมีสัญชาติไทย สอง มีฐานะยากจนหรือมีรายได้ไม่เพียงพอนะครับ สาม เป็นผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐ หรือว่าได้รับแต่ยังไม่เพียงพอครับ และ สี่ ที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงไม่เหมาะสม หรือไม่ปลอดภัยในการดำรงชีวิตครับ ทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของสำหรับเอกสารที่ต้องเตรียม เพื่อยื่นเรื่องขอรับสิทธิ์มีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้สูงอายุนะครับ สอง สำเนาทะเบียนบ้านของผู้สูงอายุ ส่วนเอกสารเพิ่มเติมจะเป็นหนังสือให้ความยินยอมในการปรับปรุงบ้านครับ โดยสามารถยื่นเรื่องได้ตามสถานที่ดังต่อไปนี้ครับ ในเขตกรุงเทพมหานคร ยื่นเรื่องได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบางแค หรือที่สำนักงานเขตครับ ส่วนต่างจังหวัดนะครับ สามารถยื่นเรื่องได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ศูนย์พัฒนาจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลตำบล เทศบาลเมือง หรือเทศบาลเมืองนครพัทยาครับ สำหรับผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ที่แจ้งข้างต้นนะครับ และต้องการยื่นเรื่องขอรับเงินช่วยเหลือ ค่าซ่อมแซมบ้าน สี่หมื่น บาทในครั้งนี้ สามารถยื่นเรื่องได้ตามช่องทางที่แจ้งข้างต้นนี้ได้เลย หรือหากใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ที่สายด่วนพม.โทร หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ ครับ นี่นะครับทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลข่าวสารมาตรการช่วยเหลือผู้สูงอายุจากพม.ข้อมูลอัปเดตล่าสุดที่ทางช่องของเรานำมาแจ้งในวันนี้ครับ หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าข้อมูลข่าวสารที่ลุงพันธ์นำมาแจ้งในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับ และหากใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากช่วยกันกดแชร์คลิปข่าวสารนี้ออกไปให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งข่าวผู้สูงอายุทั่วประเทศ ให้ได้รับชมและรับทราบข้อมูลข่าวสารนี้อย่างทั่วถึงกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ